มี MRP เป็นเพื่อนร่วมทางไขประตูสู่ทางออกของชีวิต เพื่อความรู้แจ้ง MRP 4ภาค
สวัสดีค่ะ มาพบกับอ้ออีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการ MRP 4ภาค มี MRP เป็นเพื่อนร่วมทางไขประตูสู่ทางออกของชีวิตเพื่อความรู้แจ้ง แล้วก็วันนี้อ้อก็ไม่ได้มาคนเดียวเช่นเดิมนะคะ เรามีมาสเตอร์อีก 3 ท่านที่มาด้วยกันในวันนี้พร้อมกันกับอ้อเนาะ แล้วก็วันนี้ความตั้งใจของรายการในวันนี้เรามีคำถามจากทางบ้าน ซึ่งคำถามเนี้ยอ้อคัดสรรมาอย่างดีเลยในการที่เราอยู่ในช่วงที่เรากำลังทุกข์และก็เครียดกับปัญหาต่างๆนะคะ ก็วันนี้มีความตั้งใจอยากให้มาสเตอร์ทั้ง 3 ท่าน และก็ ตัวอ้อเองด้วยในฐานะที่เป็นมาสเตอร์ของภาคกลางนะคะ ได้มาตอบคำถามในวันนี้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาพบกับคำถามนี้เลยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตให้มาสเตอร์กบ แล้วก็มาสเตอร์มอรี่ แล้วก็มาสเตอร์อุ้งอิง เป็นผู้ตอบคำถามนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียงตาม แต่เรียงตามท่านที่นั่งตามนี้เลยนะคะ โอเค ก็คำถามนะคะ เรื่องความทุกข์และความเครียด เวลามีเรื่องกดดันจากงานหรือครอบครัว เราจะใช้ชีวิต การเจริญสติช่วยให้สงบได้อย่างไร ทีนี้อ้ออยากถามมาสเตอร์กบให้เป็นผู้ตอบคำถามคนแรกก่อนเลยค่ะ
เจ้า สาธุเจ้า อ่าฮะ ก็ในมุมมองของแม่ชีเนาะ ในเรื่องของความตุ๊กข์เนาะ คนเฮาเนี่ยมันมีตุ๊กข์หลายอย่างเนาะ บ่ว่าจะเป๋นตุ๊กข์ทางก๋ายแล้วก็ตุ๊กข์ทางใจ๋เนาะ ตุ๊กข์ทางก๋ายเนาะ เวลาเฮาหิวข้าวเนาะ หิวข้าวเอ้เนาะ เฮาก็ตุ๊กข์เนาะ เอ๊ะ วันนี้เฮาจะเซาะอะหยังมากิ๋นดีหา มะแลงนี่กิ๋นข้าวกับอะหยังดีหา เอ้เนาะ เรื่องก๋านกิ๋นเป๋นเรื่องของก๋ายเนาะ มันก็ทำหื้อเฮาตุ๊กข์เหมือนกั๋น เรื่องทางใจ๋เนาะ ก็ทำหื้อเฮาตุ๊กข์เนาะ บางเตื้อเนาะ เฮาไปดูข่าวเนาะ ข่าวเหตุบ้านก๋านเมือง เฮาก็มานั่งเก็บตุ๊กอกตุ๊กใจ๋เนาะ กับบ้านเมืองตี้มันฮ้อนฮ้ายบ่าเดี่ยวนี้อี้เนาะ หรือบางเตื้ออาจจะเป๋นเรื่องของภายในครอบครัวเนาะ ว่า เอ๊ะ เฮามีลูกหลาน ลูกหลานใหญ่ขึ้นมาละ เฮาก็กั๋วเนาะ อนาคตของลูกหลาน กั๋วจะไปติดยาพ่อง กั๋วจะไปนอกลู่นอกทางพ่องอี้เนาะ เฮาก็เป๋นกังวลกับลูกหลานตี้ก่ำลังจะใหญ่ขึ้นมาเนาะ แล้วก็บางเตื้อถ้าเฮาไปเยียะก๋านเนาะ มีปัญหากับเปื้อนร่วมงานแหมอี้เนาะ อู้กั๋นบ่เข้าใจ๋ ทำงานบ่เข้าขากั๋นอี้เนาะ ก็มีเรื่องกั๋น ลุกจากตี้เยียะก๋านปิ๊กมาบ้าน คนในครอบครัวก็บ่เข้าใจ๋กั๋นแหมอี้เนาะ บ่ว่าจะเป๋นตั้งแต่ เมื่อเจ๊านะ ถ้าเฮามีเรื่องตุ๊กข์ใจ๋นะ บ่สบายใจ๋นะ ตั้งแต่เมื่อเจ๊านะ มันจะเป๋นไปจ๋นเถิงเมื่อค่ำปู้นนะ ถ้าเฮาหงุดหงิด อารมณ์เสีย เครียดตั้งแต่เมื่อเจ๊านะ ออกบ้านไปนี่นะ อู้กับคนในบ้านก่ำลังหงุดหงิดเนาะ ขับรถไปเฮาก็หงุดหงิดนะ ไปเถิงตี้เยียะก๋านเฮาก็หงุดหงิด ปิ๊กมาบ้านเฮาก็หอบความหงุดหงิด ความตุ๊กข์นั้นปิ๊กเข้ามาบ้าน ฉะนั้นเฮาก็เลยบ่เจอความสงบเนาะ แต่ถ้าเฮามาฝึกเจริญสติมันก็ เฮามีสติอยู่กับก๋ายอยู่กับตั๋วเก่าแล้วมันก็ ในโปรแกรม MRP เนี่ย อันดับแรกตี้เฮามาเฮียนฮู้เนาะ ก็คือฮู้ลมหายใจ๋ของตั๋วเก่า เฮาฮู้นะว่าเฮาหายใจ๋ แต่เฮาบ่เกยหันลมหายใจ๋ของตั๋วเก่า แต่ถามอันเฮาตึงกู้คนเนี่ยนะ เฮาลองปิ๊กไปนะ เฮาเกยมานั่งผ่อลมหายใจ๋ของตั๋วเก่าก่อ แม่ชีต๊าวว่าบ่มีใผเกยมานั่งผ่อมา คือเฮาฮู้นะว่าเฮาหายใจ๋ แต่เฮาบ่เกยหันน่ะ เฮาบ่เกยมานั่งผ่อลมหายใจ๋ของตั๋วเก่าอะ ฉะนั้นก๋านมาฝึกเจริญสติก็คือก๋านปิ๊กมาดูลมหายใจ๋ เฮาจะหันลมหายใจ๋ของตั๋วเก่าเข้าสั้นออกสั้นและแรง ตี้นี่เปิ้นฮ้องว่า B1 เนาะ แล้วก็หายใจ๋เข้าลึก หายใจ๋ออกยาว เปิ้นฮ้องว่า B2 พอเฮาปิ๊กมาหันลมหายใจ๋ของตั๋วเก่า เฮาจะมีสติอยู่กับเนื้ออยู่กับตั๋ว แล้วเวลาตี้เฮาจะมีอารมณ์โขดขึ้นมาอี้นะ B2 อี้นะ เฮาหายใจ๋เข้าเลิก หายใจ๋ออกยาว เฮาจะปิ๊กมา เฮ้ย เฮากำลังจะโขดละ เฮากำลังจะเกลียดละอี้นะ เฮาจะปิ๊กมาฮู้ตั๋วได้ตันก่อน ถ้าเฮาปิ๊กมาฮู้ตั๋วได้ตันก่อนนะ เฮาจะบ่มีอารมณ์ไปกระทบกับคนตี้อยู่รอบข้าง ฉะนั้นบ่ว่าความเกลียด ความตุ๊กอกตุ๊กใจ๋อะหยังก็แล้วแต่ บ่ว่าจะตุ๊กข์ทางก๋ายหรือว่าตุ๊กข์ทางใจ๋ เฮาก็จะสามารถแก้ได้ด้วยก๋านฝึกเจริญสติเนาะ ก็อยากจะหื้อทุกคนนะ มาฝึกเนาะ เพราะว่าของอย่างอี้นะ อู้หื้อกั๋นฟังบ่ดาย บางเตื้อมันบ่เข้าใจ๋นะ มันต้องลงมือทำตวย มันต้องมานั่งฝึกกั๋นแต๊ๆ ตวย แล้วเฮาถึงจะหัน และชีวิตของเฮาก็จะเปลี่ยน ความตุ๊กอกตุ๊กใจ๋นั้นก็จะก้อยๆ หายไปเนาะ อย่างวันนี้ก็ขอฝากไว้เต้าอี้เนาะ สำหรับปี้น้องหมู่เฮาจาวเหนือนะเจ้า สาธุเจ้า
สาธุนะ มาสเตอร์มอลลี่นะคะ ก็เป็นตัวแทนประจำของภาคใต้เนาะ สำหรับวันนี้นะ ในเรื่องของความทุกข์และก็ความเครียดนะ โดยเฉพาะในกรณีที่เรามีความกดดันจากการงานแล้วก็ครอบครัวเนี่ย การเจริญสติเนี่ยจะช่วยให้เราทำให้ชีวิตเราดีขึ้นยังไงบ้างเนาะ เหมือนเรายกระดับจิตใจเนาะ ง่ายๆ เลย เราลองสังเกตตนเองนะ เวลาที่เราโกรธอะ เราโมโห เราควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่สุดท้ายนะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรออกไป คำพูดหรือว่าการกระทำเนี่ย เมื่อเราโยนลูกบอลนั้นน่ะ เราปาไปแล้วอะ แต่สุดท้ายเรากลับมาเสียใจใช่ไหม พอเราไม่ทัน แต่วันนี้นะ มาสเตอร์จะแนะนำว่า MRP เนี่ยเป็นเพื่อนร่วมทาง ให้เราได้มีสติยังไง เหมือนที่มาสเตอร์ก๊อฟนะบอกว่าหายใจสัมผัสลมหายใจแบบลึกๆ เข้าออกยาวๆเนี่ย เวลาเริ่มโกรธปุ๊บ เวลาเราไม่ทัน อย่างน้อยเราก็หยุดได้ หยุดที่เราจะพูดหรือว่าเราจะว่า เราจะปะทะออกไป แต่สุดท้ายยิ่งเราปะทะโดยที่เราไม่มีกำลังของสติในการยับยั้งหรือว่าถอยมาตั้งหลักเนี่ย MRP เนี่ยก็เลยเป็นตัวย่อไง M ก็คือ mind ก็คือจิตนะ ก็คือเราที่มาครองกายนี้ R ก็คือ retreat retreat ก็คือการถอย ถอยเนี่ยไม่ใช่แพ้นะ เดี๋ยวบางคนคิดว่า โอ้ย อย่าถอยถึงเราแพ้ ไม่ใช่ จริงๆอะ ถอยเพื่อตั้งหลัก ถึงเราวันได้ชนะใจตัวเองในทุกวัน P ก็คือโปรแกรม เป็นขบวนการการฝึก การเจริญสติแบบเป็นขั้นตอน ให้เราได้รู้กายรู้ใจตัวเองว่า เนี่ย ตอนนี้เราเริ่มลืมตัวเองนะ เวลาเราหลุดออกจากความเป็นมีสติอะ เราก็กลายเป็นโลภโกรธหลงผิด การที่เราพูดแรงๆ สุดท้ายเนี่ย เราคิดว่าเราอันสะใจ แต่ไม่อะ ลองคิดดูดิ กี่วันที่เคยผ่านมา สุดท้ายเราก็มานั่งเสียใจว่าเราไม่น่าทำมันนั้นเลย แต่ความกดดันของงานเนี่ย เราก็อย่าแบกกลับบ้านนะ เพราะมันจะสะสม ให้เราเคลียร์ตัวเองออกให้เป็น ถ้าเกิดเป็นเรื่องงาน เราก็เคลียร์ให้มันจบเป็นหน้าๆไป อย่าให้ความสัมพันธ์ในพื้นที่อื่นๆ โดยเฉพาะในครอบครัวเนี่ยก็ต้องพังด้วย มาสเตอร์ก็จะแนะว่าเรามีตัวช่วยอีก พอถ้า B2 เนี่ยหายใจเข้าลึกๆ ออกยาวๆไม่อยู่ มันหนักเหลือเกิน มาสเตอร์ทำพรือดี ขึ้นเขาอะต้องใช้เกียร์ต่ำนะเธอ B1 นะช่วยได้ หายใจเข้าสั้นและออกแรง ทำเหมือนเล่นนะ แต่ของจริงนะ เคยสังเกตเด็กไหม เด็กๆอะเวลาเขาเล่นกันนั้น มาสเตอร์เห็นนะ เขาเหมือนกับไม่พอใจกัน ถึงเขาทำมันเนี่ยใส่กันนะ <laughs> เหมือนน่ารักนี่ แต่พอสักพักนะ ไม่เกินสัก 10 วิอะเธอ เขาก็มาเล่นกัน เพราะว่าเขาไม่มีภาษาในการจดจำว่าเนี่ยคือความทุกข์ เนี่ยคือประสบการณ์อะไรที่ไม่ดี เนี่ยคือต้องมาดูดีอะ แต่เขาสัมผัสลมหายใจ ถึงลมหายใจนี่คือเพื่อน คือกัลยาณมิตร คือยาที่ดูแลเยียวยาเรา แล้วก็พาจิตกลับบ้านได้เป็นนะ ดังนั้นมันแน่นอกต้องยกออก สลัดออกนะ มาเรียน MRP ด้วยกัน สาธุจ้า
ขอบคุณสำหรับคำตอบเนาะ ภาคเหนือก็ไปแล้ว ภาคใต้ก็ไปแล้ว ก็มาพ้อภาคอีสานเนาะค่ะเนาะ ก็ผ่านมานะคะ โปรแกรม MRP B1 ซ่อยได้ B2 อย่าสะลืมนะคะเนาะ แล้วก็วิธีการค่ะของมาสเตอร์อุ๋งอิ๋งนะคะ เวลาที่เฮาพ้อความทุกข์หรือว่าความเครียดเนาะ ให้ตีเข้าเป็นความทุกข์ทางใจเนาะ เมื่อใดที่เฮาพ้อความทุกข์ทางใจนะ หากเฮาบ่ได้ฝึกฝน เป็นไปได้ง่ายที่เฮาจะไหลไป เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องปกติมากๆ เลย ดังนั้นเมื่อเฮารู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติแล้ว ให้อภัยกับของ แล้วเริ่มต้นใหม่ด้วยการสูดลมหายใจ B2 นั่นล่ะเนาะ สูดลมหายใจ B2 พาจิตกลับบ้าน เอาใหม่นะ อันใดที่ผ่านมาแล้ว ปล่อยมันไปนะคะ วิธีการนั่นคือให้เฮามาอยู่กับลมหายใจ B2 เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เฮารู้สึกดีซะก่อน อันดับแรกนะคะ เมื่อเฮารู้สึกดีทั้งกายและใจ ลองสัมผัสเบิ่งลมหายใจ B2 นะ ทุกครั้งที่เฮาสัมผัสลมหายใจ B2 เฮาจะรู้สึกดีทั้งกายและใจค่ะ นี่คือเป็นกุศโลบายอันดับแรกเลย เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ให้เจ้าของรู้สึกดีซะก่อนนะคะ จากนั้นค่ะ การเจริญสติ Mind Retreat โปรแกรมนี่ สิเฮ็ดให้พวกเฮานี่ ในระดับที่ 2 ค่ะ ที่ชื่อว่าอิหยังเกาะ การสลายพลังงานขยะที่ว่าเป็นท่ายืนค่ะนะคะ ท่านี้ค่ะ สามารถเฮ็ดได้ก่อนนอนค่ะ ก่อนนอนสลายพลังงานขยะ เฮ็ดจั่งใดต้องมาติดตามในระดับที่ 2 แต่จะถึงระดับที่ 2 ต้องเรียนระดับที่ 1 ซะก่อนนะ ต้องติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องซะก่อนนะคะ โปรดติดตามค่ะ ในรายการ MRP 4 ภาคนี่ สิมีเทคนิคมาเฮ็ดให้พวกเฮานี่สร้างสมดุลกับใช้ชีวิตประจำวัน ทุกครั้งที่เฮาเจอความทุกข์หรือความเครียดต่อไป เฮาสิยิ้มเลย มาแล้ว มาแล้ว เครื่องมือ ให้เฮาได้ใช้อาวุธ นั่นก็คือลมหายใจ B2 สวัสดีค่ะ สาธุ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาสเตอร์ทั้งสามท่านนะคะ ก็สิ่งที่อ้อได้ยินจากมาสเตอร์ทั้งสามท่านพูดนะคะ ก็คือการพาจิตกลับบ้านนะคะ กลับมาอยู่กับลมหายใจของเรา แล้วให้เรามีสติในการที่เราจะโต้ตอบกับบุคคลที่เรากำลังสนทนาด้วย หรืออะไรก็ตามที่ทำให้เราโกรธ ให้เราโมโหหรือหงุดหงิดใจนะคะ ก็ให้เรามีสติกลับมาอยู่กับลมหายใจ B2 หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวอย่างประณีต ถ้า B2 ใช้ไม่ได้นะคะ ก็ให้ใช้ B1 แบบนี้เลยค่ะ มันก็เป็นการเรียกสติได้อีกแบบหนึ่งในฐานะที่เราอยู่ในการฝึกฝนนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะเชื้อเชิญท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ มาเรียนรู้กันกับ MRP มี MRP เป็นเพื่อนร่วมทาง ไขประตูสู่ทางออกของชีวิต เพื่อความรู้แจ้ง ขอบคุณค่ะ
ทาง ไขประตูสู่ทางออกของชีวิต เพื่อความรู้แจ้ง MRP 4 ภาค RP 4 ภาค MRP 4ภาค